ลูเมียหันไปหามินาและเพื่อนๆ พร้อมกับรอยยิ้มจางๆ จากนั้นก็ก้มหัวเพื่ออำลา ลูเมียบินกลับเข้าไปในป่าเรืองแสง ล้อมรอบด้วยแสงสีฟ้าอ่อนที่โอบกอดเธออย่างอ่อนโยน ทันใดนั้น เงาดำก็พุ่งผ่านลูเมียด้วยความเร็วสูง มุ่งตรงไปยังหุบเขา เงาดำพุ่งผ่านกลุ่มของมินาไปอย่างรวดเร็ว ทุกคนตกใจจนตัวแข็ง หัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะ นั่นมันคืออะไร มินาหันมองไปตามเงา ใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยความอยากรู้ และสับสน ไม่ว่ามันจะเป็นอะไรก็ตาม เราต้องระวัง แอนเดรียพึมพำสีหน้าของเธอดูกังวล มีนาและเพื่อนๆของเธอ เริ่มก้าวเท้าเข้าสู่หุบเขาแห่งการหลับใหล โดยแต่ละก้าวเต็มไปด้วยความระมัดระวังอย่างยิ่ง สายลมเย็นพัดผ่านมาพร้อมกับเสียงกระซิบแปลกๆที่ลอยมาตามอากาศอย่างน่าขนลุก โทบี้หยุดกระทันหันและชี้ไปข้างหน้า ดูตรงนั้นสิ เขาร้องขึ้นราวกับเพิ่งสังเกตเห็นบางอย่างผิดปกติ ภาพของหมู่บ้านเอลเดอร์เบลที่ถูกเผาไหม้ปรากฏอยู่เบื้องหน้าพวกเขา ดูสมจริงจนแทบจะสัมผัสได้